แค่ให้ฉันได้รัก แค่ให้ฉันได้เจอ แค่ได้รักเธอถึงต้องเจอเรื่องหนักใจ แค่ให้ฉันได้รู้ แค่ได้อยู่ข้างกายแค่ให้ฉันทำ
กว่าลูกจะลงมาข้าวต้มแม่ก็เย็นพอดี
เอ้า เย็นสิดีคุณไม่ต้องเสียเวลาเป่าไง
คุณนี่
เอ้าอะไรลูกนี่ กินแค่นี้เองเหรออิ่มแล้วเหรอเนี่ย
ดุดไม่หิวค่ะ
ดุด มีอะไรหรือเปล่าลูก
ปัดนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดุดติดต่อเขาไม่ได้เลย
ลูกโทรหาเขาเหรอ
โทรไปก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่ตอบ
คงยุ่งทำงานละมั้ง
แต่ว่าปกติถ้าดุดติดต่อไป เขาก็จะรับทุกครั้งนะคะ หรือว่าถ้าไม่รับก็จะโทรกลับตลอด
หรือว่าจะไม่สบาย
นั่นน่ะสิคะ ดุดยิ่งเป็นห่วง
นี่ลูก เพราะว่าใจเย็นดีกว่านะอย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลย ยิ่งถ้าเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเขายิ่งต้องบอกลูกสิ อืมเอางี้กันแล้วกัน เดี๋ยวถ้าพ่อมีเวลาเนี่ย เดี๋ยวพ่อไปดูให้เองนะ
ขอบคุณมากนะคะพ่อ
ว่าไงมาลัย
พี่ทำอะไร ทำไมลูกพี่ถึงไม่ตอบรับดุจเดือน
ไม่ตอบรับยังไงอะ
ก็ลูกดุดโทรไปเขาก็ไม่รับสาย ไลน์ไปก็ไม่ตอบ
พี่ไม่ได้ทำอะไรแล้วตอนนี้ปัดมันก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้องมันอะ
แล้วเขาไม่คิดจะบอกเรื่องที่เขาเป็นพี่น้องกันให้ลูกดุดรู้ใช่ไหม
พี่ขอไว้เองอะตอนที่รู้ว่ามาลัยไม่ได้บอกลูก พี่คิดว่าลูกชายของพี่อะมันมีความรับผิดชอบพอที่จะยุติเรื่องนี้ มันจะได้ไม่ไปกระทบพี่ก้องภพ ดุจเดือนแล้วก็ตัวมาลัยไง
เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ แรกๆเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกแย่ แต่ต่อไปมันคงจะดีขึ้นเอง
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะตอนนี้เจ้าปัดมันก็ อาการหนักพอดูอะ ตื่นแล้วเหรอลูก อาหารเช้าอ่ะเตรียมไว้แล้วนะลงไปกินด้วยกันไหม ไม่สบายหรือเปล่าอะฮะ ไอ้ตัวก็ไม่ร้อนนี่ นี่ ถ้ายังไม่อยากทำอะไรก็ พักผ่อนก่อนละกันนะ งานที่โฮมสเตย์ พอไปดูแลให้เอง หรือว่า จะให้พ่ออาหารเช้าให้กินที่นี่ไหม ถ้าหิวอ่ะก็ลงไปกินนะ
มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่บ้างหรือเปล่า
พี่ก้อง
อ่ะป้อง
สวัสดีครับ มีธุระอะไรเหรอครับ
เออนี่ ในปัดเขาอยู่ไหมอะป้อง
ปัดเหรอครับ
อืม
เอ่อพี่อยากเจอปัดทำไมเหรอครับ
อืมพี่มีธุระอยากจะคุยกับเขาสักหน่อยอ่ะ
อ๋อเขาปัดเขาไม่อยู่เหรอครับพี่
อ๋อเหรอ แล้วไปไหนล่ะเมื่อกี้นี้พี่ถามพนักงานที่โฮมสเตย์ก็บอกว่าไม่เห็น
อ๋อเขาอืมเขาไปต่างจังหวัดนู่นเหรอพี่เขา ผมให้เขาไปดูงานน่ะ
ต่างจังหวัดเลยเหรอ ไปถึงไหนอ่ะแล้วก็เมื่อไหร่จะกลับ
โอ้ไปถึงนครสวรรค์นู่นเลยพี่น่าจะอีกสักสองสามวันนะครับ
โอ้นครสวรรค์เลยเหรอ มิน่า
เอ่อ พี่มีธุระอะไรเหรอครับ
อืม ก็จะดุดสิลูกสาวพี่ก็อยากจะติดต่อในปัดเขาอะแต่ว่าโทรเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้ สงสัยพื้นที่ที่ในปัดไปนั่นคงสัญญาณไม่ค่อยดีนะพี่ว่า
อืมใช่พี่แถวนั้นน่ะสัญญาณไม่ค่อยดีหรอกครับ เอางี้ไหมฮะเดี๋ยวปัดเขากลับมาเมื่อไหร่ ผมให้เขาโทรหาแล้วกัน
อืมเอางั้นก็ได้นะยังไงพี่ฝากด้วยแล้วกันถ้าเกิดในปัดกลับมาก็ให้โทรหาลูกดุดด้วยนะ
ครับพี่
ขอบใจมากป้องพี่ไปก่อนนะ
พี่คุยกับใครอยู่เหรอคะ
อ๋อ พี่ก้องพ่อของดุดเดือนเขาอะ
พี่ก้อง ผัวนางมาลัยเหรอคะ เขามาทำอะไรคะพี่
เขาจะมาหาปัดแต่พี่บอกเขาไปว่าปัดไม่อยู่ไปต่างจังหวัด
ดีค่ะพี่ทำถูกแล้ว เพราะยังไงดาวก็ไม่ยอมให้ปัดไปยุ่งกับลูกนางมาลัยเด็ดขาด
มีอะไรหรือเปล่าคะพ่อ
เรื่องของปัทวีอ่ะ พ่อไปที่บ้านเขามาเมื่อเช้านะลูก
ปัดเขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อืม ก็ไปเจออาปกป้องพ่อของเขาอะนะ
แล้วปัดล่ะคะ
พ่อเขาบอกว่าปัดไปคุยธุระกับลูกค้าที่นครสวรรค์ คงสัญญาณไม่ค่อยมีอ่ะ ลูกเลยติดต่อเขาไม่ได้ อีกสองสามวันถึงจะกลับจ้ะ
แต่ถ้าปกติไม่มีสัญญาณ ปัดเขาก็จะบอกนะคะ แต่ว่านี่มีเสียงเรียก แต่ปัดเขาไม่รับโทรศัพท์ดุดนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ปัดอ่านไลน์ดุด เพียงแต่เขาไม่ตอบ
อืม อันนะ ปัดก็คงยุ่งๆเรื่องงานนะจ๊ะก็เลยไม่มีเวลาตอบลูก นี่ ลูกอย่าไปคิดมากนะ
เรายังเป็นแฟนกันไหมถามเธอดูอยากรู้เพราะฉันไม่แน
เดี๋ยวจะไม่สบายใจ อืม
ค่ะ
่ใจยิ่งนานวันยิ่งกลายว่าเธอเฉยชา พยายามจะ คิดว่าเป็น แต่ทำเหมือนไม่เห็น
ผมขอโทษครับ ที่ทำให้น้าต้องผิดหวัง
อย่าอย่าบอกนะว่า
ผมรักปานดาว
ยังมองเห็น เธอไม่เคยหายไป ยังคงมีภาพเธอในใจ ทุกวันผ่านไปยังมีน้ำตา ยังได้ยินเสียงคำที่เธอพูดลา กี่ความทรงจำยังย้อนคืนมา นาทีที่เราเลิกรายังจำฝังใจ มองดูความเป็นจริงที่ยังทิ้งเรื่องราวมองดูนาฬิกาที่ยังเตือนหัวใจ อยากจะวนกลับไปแก้ไขอะไร ก็สายเกิน ยังคงมีนาทีที่ยังคิดถึงเธอ ยังคงละเมอว่าตัวเธอยังย้อนคืนมายังมีภาพติดตาให้จดจำ
มาพบลุงที่ออฟฟิศนะ ลุงจะรอ
เมียพี่เอาวันเดือนปีเกิดลูกดาวไปให้พระดู
ติดสินบนพระเนี่ยนะ
ดวงของแกทั้งสองคนเนี่ยไปด้วยกันไม่ได้
ดวงผมกับปอเป็นกาลกินีต่อกันเหรอครับ
พี่น้องกันจะเป็นเนื้อคู่กันได้ยังไง
ฉันยอมแต่งงานกับเขาเพราะ ความรัก
ปานพร้อมหรือยัง
แล้วไปกันแค่สองคนเหรอ
เขาก็แค่อยากให้เราสองคนได้มีเวลาเคลียร์ปัญหากันน่ะ
คุณปาน คุณปานเปิดประตูคุณปาน
ยังมองเห็น เธอไม่เคยหายไป ยังคงมีภาพเธอในใจ ทุกวันผ่านไปยังมีน้ำตา ยังได้ยินเสียงคำที่เธอพูดลา กี่ความทรงจำยังย้อนคืนมา นาทีที่เราเลิกรายังจำฝัง ใจ
แฟนๆ ช่อง แปด สามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทันทีหลังละครจบทาง YouTube ช่อง แปด และเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกแบบเข้มทุกเรื่องราวสุดทุกอารมณ์ อย่าลืมกด subscribe กันนะคะ